เอาอาหารไปให้ปลา ตอนนี้ก็ลงเรือไปแล้ว โตไปผุนท่านสีทายเลย เรือได้ออกแล้ว
มันเรือเนาะ
อ่า ล่องเรือหาปลา ก็ เป็นสะพาน ถึงแล้ว
เอาเรือเก็บค่ะ
มาแพงยัง
น้ำมัน
เอาเบ็ดไงหรือเบ็ดหน่อย นี่ว่าแนวใส่ปลา
อันนี้มันใส่ปลาตาย
เอาอยู่บ่หามัน เบ็ดหน่อยก็พอ
เอาเอาไว้นะ
เอาเอาเบ็ดไงมาในประเทศมวน
อันนี้ได้ถุงเลย
โอเคครับ
เอาอีกบ่พอ
เอาเอาน้ำมาในลานน่ะ โอ้น้ำก็สิมาอยู่นอนเรือก็สิมาอีกอยู่ ปลาในกระชัง โอ้ รู้สึกวิววิวเลย บ่ได้ย่างโดน
ว่าเป็นปลาสวายจัก
น่ะนี่นี่ครับ ผมก็ยังมักอยู่เลยปลาสวายยังบ่แล้วอยู่ยังบ่แล้วใจอยู่กับปลาสวาย นี่ครับเราจะมาตกเบ็ดกันนะครับ โอเค
อันดับแรกเราต้องปั่นอาหารก่อนนะคะ นี่คือเบ็ดของเรา
อ้าวเธอใช้ตัวนั้นเหรอ ทำไมใส่เบ็ดเป็นหลัง
บอ
นี่คือเบ็ดของเรา
ถนัดอันนี้เพราะว่ามันตึกๆดี
อ๋อ อ้าว มาลงตรงนี้แหละเธอ
ถ้าจะตกปลาหางแดง อาหารเราจะมันเป็นเบ็ดน้อยๆเราต้องใช้ เบ็ดถ้ามันหน่อยเราต้องใส่เงี้ยหน่อยๆสองเม็ดอืมแล้วเราก็จะหย่อน
อ้าว เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
กินกันทั้งนี้ล่ะ
อะไรแล้วผมบอก
ว่าไอ้สิมาทายตัว
เอาไปอุ้ยอุ้ยมันต่อของหนูไปแล้ว
แต้ม
เอาไปได้แล้วแท้
ของแท้
มันต่อของหนูไปแล้วใส่ไงดูดิใส่อาหารแล้วแล้วก็รอเมื่อกี้อุ้ยเดนเดี๋ยวไฟมัน
นั่นไง <laughs>
เว้ยรู้สึก
อุ้มอย่างเดียว
เออต้องมุมอย่างเดียว
นี่นะครับ เราก็วางกันเป็นจุดเป็นจุด
เอาไปอย่างเขาสิเอาตัวนี้ให้ได้ใส่เงี้ยสองเม็ด
บรรยากาศ
เดี๋ยวมันก็มาอีกค่ะเบอร์เอ้ยนานมันตอดดิ
เร็วเนาะ
ตัวนี้แม่เดี๋ยวโดนเลยมาตัวนี้เอาไปใส่ปลาสวายไปมัน
อืมไอ้มักสิปลาสวายแต่ว่าปลาสวายมันตัวน้อย
สิหล่นเลยเช้าลงแล้วนะแล้วเราก็จับขวดไว้จับเชือกไว้เดี๋ยวไอ้เห็นแฟนบอก
โอ้ยอืมเรียบร้อยเป็นหนึ่งตัว โอ้ ตัวใหญ่มาก
ไปย่ามเลย
โอ้โห สุดยอด โอเค
โอ้ถุงอยู่คุณ
ลำคอ
อะไรอีกละ
นั่งเรือละ นกหลายแห่ง เรือ
เปิดแสงอ่ะ
นะครับ